สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ชาว ยี่สิบเจ็ด Shop ด้วยนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับหากเพื่อนๆท่านใดนะครับต้องการซื้อต้องการขายนะครับสามารถทักมาที่แฟนเพจได้นะครับโอเคครับสวัสดีเพื่อนๆชาว เอฟ ซี นะครับห่างเหินกันไปนานนะวันนี้มากับเจ้า Scoopy i นะครับปี สองพันสิบห้า นะสีแดงแรงฤทธิ์นะครับตัวนี้เป็นตัวหัวฉีดแล้วนะอ่าขับเคลื่อนด้วยระบบสายพานนะครับก็สะดวกสบายสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านเลยนะครับมาเดี๋ยวพามาชมรายละเอียด detail รอบรถแล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องรายละเอียดกันนะโอเคไหมครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับส่งมานะเป็นคลิปวิดีโอประกอบการตัดสินใจนะครับรบกวนลูกค้าดูก่อนนะไม่ต้องรีบนะครับชอบค่อยเอาไปนะรถคันนี้เป็นรถบ้านนะไม่ใช่รถประมูลนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะถ้าผมบอกว่ารถประมูลก็จะบอกว่ารถประมูลรถบ้านก็จะบอกรถบ้านนะครับรถบ้านกับรถประมูลก็จะมีข้อแตกต่างนะครับคร่าวๆคือ ขอขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งก็คือเอ่อ ลูกค้ามีความเชื่อว่ารถประมูลก็คือก่อนที่จะปล่อยยึดก็นั่นแหละนะ ยงยำอะไรประมาณนั้นแต่รถประมูลดีๆก็มีนะครับอันนี้อันนี้อันนี้คือคร่าวๆนะทำไมเขาถึงชอบรถบ้านนะอันนี้คือรถบ้านจริงๆนะครับนะครับขายเทิร์นต่อกันไปก็เอามาให้เพื่อนๆหยิบจับนะในราคานี้นะหมื่นกว่าบาทนะครับผมบอกได้เลยว่า แหม หายากจริงนะแล้วก็เออเอาไปใช้งานนะถ้าใครไม่ได้ซีเรียสนะครับเออเรื่องริ้วรอยนะครับริ้วรอยคันนี้นะความสวยจากร้อยผมให้ประมาณสี่สิบนะอืมแต่ดีที่ว่าไฟหน้าไฟท้ายคือไม่มีแตกนะครับแต่ว่าเรื่องชุดสีก็คือรถบ้านคือเป็นรถผู้หญิงขับ พอรถผู้หญิงขับปุ๊บการดูแลหรือว่าการขับขี่นะครับก็จะมีริ้วรอยนะริ้วรอยตามการใช้งานนะครับคันนี้นะครับวิ่งประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลนะอ่าพามาดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวพาไปชมฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยเนาะนะครับคร่าวๆพามาให้ดูนะครับคือคลิปวิดีโอนี้ผมสร้างมาเพื่อประกอบการตัดสินใจนะเป็นคลิปวิดีโอเอ่อส่งให้ดูนะครับรบกวนดูให้ครบถ้วนชอบพอไปบางทีรูปบางทีมันอาจจะแบบว่า ไม่ครบถ้วนเนาะอ่าอาจจะมุมนู้นมุมนี้นะอันนี้ก็พามาชมกันแบบครอบคลุมเนาะทุกเม็ดทุกหน่วยนะครับผมไม่ซีเรียสผมเป็นคนเรียวๆอยู่แล้วนะครับก็เอ่อถ้าชอบดูแล้วเออราคารับได้เออภายนอกเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนเองอะไรนะเดี๋ยวนี้ตามแอปตามอะไรเออราคานี้ไม่ ประมาณเปลี่ยนชุดสีเดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้วนะครับ สองใบเทาน่าจะมีนะสองใบเทากับอีกประมาณสามใบแดงประมาณนั้นนะประมาณประมาณนะครับอ่าพามาดูมาเดี๋ยวมาลงลึกเรื่องรายละเอียดนะพามาชม detail รอบรถนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวหัวฉีดแล้วนะครับเบรกหน้าดิสนะครับสายไม้นะใช้งานได้ปกตินะครับเบรกนะครับยาง นะครับอ่านี่มีริ้วรอยนะนี่ผมบอกตรงนะผมเป็นคนขายเรียวๆอยู่แล้วนะครับอ่าริ้วรอยนะครับตามการใช้งานนะดูหน้าใหม่ อ๋อ นี่นะนะครับก็เบาะสามารถล็อกได้ปกตินะดูนี่เปิดไม่ได้นี่ ก็ ขออนุญาตนะครับนี่เปิดเสียงปึ้งเห็นไหมได้ยินไหมเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวล็อกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เบาะล็อกได้นะครับ ระบบใช้งานได้ปกติตอนนี้นะ เอ่อผมมีโปรโมชั่นนั่นก็คือซื้อรถนะครับภายในสองเดือนนี้นะครับนับตั้งแต่เดือนแปดนะสองพันยี่สิบห้านะครับถึงเดือนเก้านะครับผมแถมน้ำมันเครื่องนะอ่าน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายนะครับอันนี้เป็นรถ automatic ก็จะมีเฟืองท้ายด้วยเนาะนี่เฟืองท้ายนะครับอ่า เอ่อต้องบอกงี้ก่อนว่าทำไมไม่เปลี่ยนให้หรอจะเปลี่ยนให้เลยก็ได้นะครับบางทีบางทีนะครับบางทีลูกค้าถามว่าเออเปลี่ยนเปลี่ยนมาแล้วจริงไหมอันนี้เราไม่ว่ากันนะบอกว่าเปลี่ยนจริงถ้าผมบอกเปลี่ยนผมบอกเปลี่ยน ก็คือผมมีความคิดว่าอ่ะถ้าผมแถมนี่ถ้าผมแถมนะอ่าแถมลูกค้าจะไปเปลี่ยนเองหรือจะให้ผมเปลี่ยนนะก็จะได้เห็นเออจะได้เห็นว่าเออเปลี่ยนถ่ายแล้วนะเออเรียบร้อยแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับนี่เป็นไงดูถังน้ำมัน นะครับคร่าวๆนะอันนี้เอกสารนะครับภาษีปีหกแปดปีสองพันสิบห้านะครับในราคานี้บอกได้เลยว่าให้ไวนะเออให้ไวนะนี่มี book book bank book bank สมุดรับประกันคุณภาพยังอยู่ครบเลยดูดิโอ้โห นะโอ้มีมีกุญแจนะครับ ก็เอกสารการโอนครบเนาะเออดูใต้เบาะกันไปแล้วนะครับนี่ล็อก นะดูเปิดเบาะ นะยังเปิด บึงบังกันอยู่นะครับมาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ดูระบบไฟกันหน่อยนะครับก็รถคันนี้นะไม่ได้เก็บรายละเอียดหรือว่าเปลี่ยนชุดสีมาอันนี้คือผมได้มาสภาพไหนก็สภาพนั้นแล้วก็ปล่อยไปเนี่ยคือให้ลูกค้านะครับไปเลือกทำเลือก จับจองถ้าถ้าเปลี่ยนหรือชุดสีเนี่ยก็ราคามันจะขึ้นอันนี้ก็คือราคาย่อมเยาแน่นอนคือเป็นที่จุดสนใจแน่นอนก็คือจัดให้เลยนะครับอ่ารถบ้านนะโอเคเดี๋ยวสตาร์ทนี่ อ่าระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับหัวฉีดทำงานดับปุ๊บนะครับเดี๋ยวให้แตะ ดูดูนะครับ เห็นไหมผมไม่ได้ warm รถก่อนนะเห็นไหมนี่ตีให้เห็นว่าเฮ้ยรถไม่มีการ warm ก่อนนะนี่ดูข้างใน คือเหมือนเดิม real ๆสไตล์เรานะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนะ อ่าสตาร์ทแล้วฟังเสียงเครื่องดูครับ คือ แหม่ เป็นไง นะครับ ไม่มีควันขาวอ่ะเดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดูนิดนึงนะพอดีว่าคือถ้าเร่งเครื่องเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันจะสั่นรถรถมัน เนี่ย สั่นมันสั่นนะครับขอขออนุญาตขออนุญาตก็เดี๋ยวสามารถมาลองมาลองขับมาลองดูได้นะโอ้โอเคเนี่ยดูนะครับศูนย์เสริญตรงนะครับไฟท้ายติดนะครับโหดูไฟทับทิมยังครบนะอ่าขออนุญาตดับดับเครื่องสักครู่ครับ อ่าเดี๋ยวมาให้ก่อนที่ดับเครื่องขออนุญาตเช็คระบบไฟซ้ายนะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา ครับเลี้ยวซ้าย อ่า เดี๋ยวนะครับ ไฟสูงต่ำ อ่าติดครบหมดระบบแต่ อ่า เกจน้ำมันสามารถใช้งานได้นะครับเข็มไมล์สามารถใช้งานได้นะครับระบบเบรกนะเบรกหน้าเบรกหลังขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวให้ฟังเสียงทุกข้างโอ้โหขออภัย <laughs> จะรีบดับเครื่องเดียวคือให้ฟังเสียงทุกข้างก่อน นะ เป็นไงนะครับพอดีว่าเกรงใจผมเกรงใจผมวันนี้สถานที่จะมีคนพลุกพล่านนิดนึงนะครับเกรงใจ การสตาร์ทรถนะครับคร่าวๆนะครับก็รถคันนี้นะ รับประกันการโอนให้หกสิบวันหลังจากการซื้อขายนะครับก็รับประกันการโอนรถไม่มีตัดแปะแน่นอนหนึ่งนะครับไม่มีแปะเลขเครื่องเลขโครงตรง นะครับซื้อขายกับผมหนึ่งถ้าได้ดูคลิปนี้ก็คือความสบายใจนะอ่าเป็นตัวเลือกที่สบายใจรับประกันการโอนหลังซื้อขายสามเออขออภัยหกสิบวันนะครับอ่าวารันตีการโอนให้นะฮะอ่า ดู นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ คงได้อะไรครบถ้วนคือคลิปวิดีโอประกอบการตัดสินใจนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถมาดูรถได้ที่ลำลูกกานะครับสายไหมหรือละแวกใกล้เคียงนะครับสามารถเดินทางมาดูได้นะครับเบอร์โทรที่ติดต่อก็ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด หากไม่ได้รับโทรศัพท์ต้องขออภัยอาจจะทำธุระนะครับเอ่อขับรถหรือว่าอะไรอยู่นะครับต้องขออภัยด้วยนะถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะรับสายนะครับก็ก่อนไปนะครับขอย้ำเรื่องเอกสารอีกนิดนึงนะครับภาษีปีหกแปดนะครับปีสองพันสิบห้านะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะเออเอกสารครบพร้อมโอนนะครับสกูปปี้ไอนะครับสีแดงตรงนะครับแล้วก็ ไม่มีเปลี่ยนโครงมาเลขเครื่องเลขโครงตรงแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณ ที่รับชมสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับ